เมืองฝ่ายน้ำเงินสิงห์ดำกาแฟโฟกัสนะครับนี่ครับต่างศึกต่างสายด้วยครับคู่นี้ต้องขอบคุณนะครับทางพี่เดียเกียรติเพชรนะครับมาโปรโมเตอร์กลุ่มบ้านพลเมืองดีครับมามอบเจ้าสิงห์ดำครับดาวดัง ของทางสายเกียรติเพชรมาเจอกับคิวทองครับสนุกแน่ครับคู่นี้ นี่ครับคิวทองนุ้ยสี่มุมเมืองไฟแดงนะครับ
คู่มวยแห่งศักดิ์ศรีแหละครับ นักชกในสายศึกเพชรยินดีกางเกงสีแดงนะครับ ส่วนน้ำเงินนี่มาจากสายศึกของบ้าน
ร้อยสิบแปดปอนด์นะครับหัวหน้าคณะผู้จัดการผู้สนับสนุนท่านเดียวกันเลยครับพี่นุ้ยสี่มุมเมืองที่เมื่อสักครู่นี้โอ้ย โอ้ย แม่อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งคู่เอกมาแฟนๆบอกขอดูหลายยกหน่อยครับคู่สนุกด้วยครับคู่นี้ อ่ะปัจจุบันไฟแดงก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยนุ้ยสี่มุมเมืองครับนักชกในดวงใจของคิวทองก็คือแก่นศักดิ์สอเพลินจิตครับเรียกว่าอดีตยอดมวยไทยถ้วยพระราชทานสองปีซ้อนคนแรกของประเทศไทยเลยครับพี่แก่นนะครับแก่นศักดิ์สอเพลินจิตหนึ่งร้อยครั้งชนะเจ็ดสิบแล้วก็แพ้สามสิบครั้งส่วนฝ่ายน้ำเงินครับสิงห์ดำกาแฟโฟกัสนะครับ นายวัชกรนพปานนะครับยี่สิบสองปีจากนครราชสีมาหัวหน้าคณะก็สจเล็กเมืองนนท์แล้วครับคุณสมคิดมากวงนะครับมีคุณณรงค์คงสิงห์เป็นผู้จัดการมีคุณเอสะพานสูงพร้อมด้วยกาแฟโฟกัสให้การสนับสนุนโอ้ย <laughs> นี่ครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยชห้าพยัคฆ์ครับนักชกในดวงใจก็คือดาวดังเลยครับดีเซลน้อยสอดำเนินห้าสิบครั้งชนะสามสิบห้าแล้วก็แพ้สิบห้าครั้งครับ
อ่ะถูกคู่อีกคู่หนึ่งเลยนะครับ คู่นี้นี่ประเภทฝีมือจัดสมองนี่เหลือกินเหลือใช้ด้วยกันครับ คิวทองนี่จากยโสธรนะครับฟอร์มล่าสุดก็ชนะคะแนนราชเดชทีเอ็น muaythai ครับที่วิกหมอชิดส่วนสิงห์ดำกาแฟโฟกัสนี่ผลงานล่าสุดที่แพ้ยอดมวยครับแพ้น็อกให้กับฉลามดำนายกเอท่าสาราครับในการชิงตำแหน่งแชมป์ที่ว่างของราชดำเนินครับในรุ่นซุปเปอร์แบนตัมเวท ขวากับซ้ายคนละทางกันนะครับทั้งคู่นี่เป็นมวยจังหวะสองที่เบอร์ต้นๆนะครับหัวแถวทั้งคู่ครับในเมืองไทย
โอ้น่าสนใจแล้วครับมีเสน่ห์ครับหมัดซ้ายหน้าครับ พยายามวาดไปก่อนเลยนะครับคิวทองครับ อ้าวคนละทางต่างศึกต่างสายครับ เพชรยินดีเจอกับเกียรติเพชรก็ขอบพระคุณคู่มวยจากพี่เดียเกียรติเพชรด้วยนะครับ หาจังหวะนี้ครับชิงออกก่อนครับขวาเตะเจาะล่างคิวทอง
เดี๋ยวดูครับมาคู่นี้ มาประเภทมวยฝีมือแต่ว่าฝีมือที่อาวุธคมอาวุธหนักด้วยกันแหละครับ อืมอ่ะรางวัลจากแอนตาซินเหมือนเดิมครับเตะก้านคอศอกกับเข่าลอยแอนตาซินมอบให้ หนึ่งหมื่น บาทจระเข้ฟาดหางรับไป สามหมื่น บาทครับและนักชกที่มีแผลแตกแอนตาซินก็จะมีสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลให้เข็มละห้าร้อยบาทด้วยกันต้องขอบคุณครับแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นพร้อมด้วยท่านนายห้างวินัยวีระพุทธชงนะครับเพื่อการส่งเสริมและสนับสนุนศิลปะแม่ไม้ muaythai ด้วยดีมาโดยตลอดขอขอบพระคุณครับ
อ่ะยกนี้ก็ หาจังหวะกันอยู่นะครับยกนี้อาจจะยังไม่น่ากลัวครับแต่ยกหน้าผมว่ามีน่ากลัวครับเพราะว่าวันนี้เอาเอาขาขาครับ สามคู่ผ่านไปนี่มีเหตุการณ์ในยกที่สองหมดเลยครับไม่นับก็น็อกครับมาเตะสูงแต่ว่ายังติดการ์ดอยู่หมดยกที่หนึ่งครับเดี๋ยวพักให้น้ำ
เสริมอาหารสมเกาหลีตังกุยจับตราแปรงสีฟันคู่เครื่องดื่ม จี เอส ดี ตาสมเกาหลีตังกุยจับ เครื่องดื่มสม โอ ที ดีเพราะมีซิงค์แอลคาเนทีนและสมสกัดขวดใหญ่แค่สิบบาทขอบคุณยาหม่องตราถ้วยทองครับมิตรคู่เรือนเพื่อนคู่ตัวบรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเคล็ดขัดยอกฟกช้ำทาถูทาถูยาดมตราถ้วยทองเพื่อนคู่ใจขอบคุณรู้ใจประกันภัยและคุณณรงค์ว่องประเสริฐการบริษัททวินสเปเชียลจำกัดขอขอบพระคุณครับ
ตามกันต่อครับคู่เอกนำรายการคู่มวยต่างศึกต่างสายครับเพชรยินดีประทะเกียรติเพชรนะครับในพิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์ครับมุมแดงนี่คิวทองนุ้ยสี่มุมเมืองครับส่วนน้ำเงินสิงห์ดำกาแฟโฟกัสนะครับก็ของสจเล็กเมืองนนท์แหละครับ ขวากับซ้ายใครออกก่อนถึงก่อนครับและยกนี้นี่แม่อย่ากระพริบตานะครับสามคู่ผ่านไปนี่มีเหตุการณ์ยกสองหมดเลยครับ
อ้าวเดี๋ยวดูครับอาถรรพ์ยกสองครับจะเกิดขึ้นกับคู่นี้หรือเปล่าครับนี่พี่ต่อเตรียมมวยไม่ใช่คู่ที่ห้านะเตรียมคู่ที่หกไว้ด้วยครับตอนนี้ครับอ่าเห็นลูกเจาะล่างของคิวทองครับ แล้วเห็นลูกซ้ายขึ้นสูงๆของสิงห์ดำครับอ้าวเดี๋ยวดูครับ มีจังหวะมีช่องมีลูกเล่นกันเจ็บๆนะครับหมัดซ้ายเตะซ้ายครับสิงห์ดำ
นี่ครับ ว่าประเภทคลาสสิกคลาสสิกแต่ว่าคลาสสิกแบบคุณภาพเลยครับ ขวากับซ้ายนี่ครับติดบังครับคิวทอง ขยับมาหาช่องมาประเภท ไอ คิว สูงด้วยกันทั้งคู่แล้วครับขยับขยับ ดูครับมาใครออกก่อนใครจะหลุดแล้วก็โดนจังหวะสองครับคู่นี้
แม้ว่าเป็นมวยจังหวะสองเป็นมวยประเภทแบบแหมหาจังหวะออกแข้งออกหมัดแต่ว่าออกแต่ละครั้งหนึ่งแฟนมวยคางฮือเลยนะครับ เมื่อสักครู่สิงห์ดำก็เปี้ยงซ้ายไปครับ เสียงเนี่ยดังเปี้ยมาถึงโต๊ะผู้บรรยายเลยแหละครับ
อ่ะเน้นๆเป็นจังหวะของใครครับจังหวะนี้เน้นๆครับนี่ครับเจาะล่างไปครับคิวทอง สิงห์ดำยังไม่คืนนะครับคิวทองโอ้ยพอหลุดปุ๊บนี่ครับแหมรออยู่แล้วครับ คุณครูรอทำโทษอยู่แล้วครับล่อสกลางแผ่นหลังเลยครับ
โอ้ยนี่ครับ ขวายะโสธรครับ อ่าแล้วเดี๋ยวดูซ้ายโคราชน้ำเงินซ้ายโคราชนะครับ โอ้ยซ้ายไปครับสิงห์ดำนี่ครับคิวทองอ่ามีกำปั้นแต่ว่ายังครับยังไม่เข้ากระโดงคางสักเท่าไหร่ครับ
ยกนี้สิงห์ดำ กินฟรีไปหลายครั้งแล้วนะครับ คิวทองนี่จังหวะขาดเกินไม่ได้ครับ คู่นี้นี่ใครหลวมนิดเดียวใครหลุดนิดเดียวนี่มีบทลงโทษทันทีแหละครับ สิบวิสุดท้ายนะครับปลายยกที่สอง น่าจะผ่านยกอาถรรพ์แบบไม่มีการนับการน็อกกันเกิดขึ้นครับ อ่า เม็ดสุดท้ายเป็นของใครครับตีนตีนสุดท้ายเป็นของสิงห์ดำครับพัก
ทอกบริษัท ซี พี เมจิจำกัดผลิตภัณฑ์นมเมจิเอียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่ายวันนี้ต้องขอบคุณ จี เอส วี muaythai และสนามมวยเวทีมวยราชดำเนินขอขอบพระคุณครับ
ตามกันต่อนะครับคู่เอกนำรายการของเราครับศึกเพชรยินดีต่างศึกต่างสายครับ คิวทองจากสายศึกเกียรติเพชรอ่ะน้ำเงินสิงห์ดำซ้ายถีบไว้จากสายศึกของอ่าเพชรยินดีปะทะเกียรติเพชรนะครับแดงเพชรยินดีน้ำเงินเกียรติเพชรอ้าวซ้ายซ้ายมาถ้าทำไม่บังนี่โดนบ่อยๆไม่ดีนะครับคิวทอง
อ้าวเดินเข้าไปครับ จังหวะนี้เตะกันแข้งประสานงากันไปครับแข้งขวาของคิวทอง ซ้ายสิงห์ดำมาไม่มาคิวทองพยายามออกหมัดหนึ่งสอง เดินเข้าไประวังซ้ายไปด้วยอ้าวยกมาแล้วครับซ้ายของสิงห์ดำครับ
โอ้โหนี่ครับ มาเปิดเกมไปก่อนครับคิวทองอ่าสิงห์ดำอ่าดูครับ อือหือขยับขยับมาศอกมาด้วยสิงห์ดำโอ้โหดูครับคุณดอน
ไม่ง่ายเลยนะครับคิวทองไม่ง่ายเลยครับ ถ้าเดินเข้าร่องนี่พอดีซ้ายแบบนี้เอาหมัดมาสวนด้วยฮุกซ้ายครับ มาดูดูในกันหน่อยถ้าในตีไม่ได้กรรมการก็ตีหลังเบาๆแล้วก็แยกเลยครับ
ขยับเข้าไปสืบเข้าไปครับ จับได้เตะซ้ายอ้าวหมัดมาศอกมาครับเจอซ้ายของสิงห์ดำครับ หมัดคิวทองหรือว่าแข้งซ้ายของสิงห์ดำแข้งขวาไปครับเจอเข้าไปสับเลยครับแหมจังหวะโฉบเข้าไปจะตีปุ๊บแหมเจอลูก สะกิดตัดข้างล่างอีกครับ
อ่ะมาว่ากันต่อครับกลางเวที คิวทอง ว่าสิงห์ดำน้ำเงินซ้าย อ่า อ่าทีบสกัดโอ้โหคิวทองไม่สนแล้วครับเบียดติดเข้าไปครับคิวทอง
ต้องชวนทะเลาะนะครับเพราะว่าสิงห์ดำนี่หายไปหลายเดือน <laughs> แต่ว่าซ้ายแกดีดดีเหลือเกินครับอ่าบวกหมัดแข้งขวาไปครับคิวทอง โอ้วันนี้ถือว่าเป็นงานยากอีกครั้งหนึ่งของคิวทองหนุยสี่มุมเมืองนี่ครับมาช้านิดเดียวไม่ได้นะครับถ้าช้านี่แข้งของสิงห์ดำแกออกก่อนครับ
อ้าวเจอซ้ายอีกแล้วครับหมายเจอลูกฉาบฉวยเจอซ้ายของสิงห์ดำเข้าไปนี่ทำให้เกมของคิวทองนี่ดูครับการตัดสินใจ มันอกมั่นใจอยู่หรือเปล่าครับเดินเข้าไปนี่ครับแข้งขวาครับโดนจิ้มลำตัวคืนมา
อ่าบางทีมวยจังหวะฝีมือนี่มาพอผิดจังหวะปุ๊บนี่มาอาจจะดู เพลี่ยงพล้ำได้เลยครับโอ้โหตอนนี้มาอยู่ในช่วงปลายยกสามครับอาจารย์ธลินดึงแกะแย่งมาก่อน หมดยกที่สามครับพักกันครู่เดียวครับ แล้วนะครับ โอ้ยนี่ครับวันนี้ขอบคุณบริษัทไทยนครโอ้ยมาคิวทองเอาโอ้ยดูครับขอบคุณเคมอเตอร์ครับคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า ห้า ห้าจากโตโยต้าเคมอเตอร์ครับตามต่อเลยครับยกสี่เดือดเลย
เอา พยายามเดินเร็วเดินแรงแล้วล่ะครับคิวทองครับยกที่แล้วดูแหมการตัดสินใจความมั่นอกมั่นใจครับเจอซ้ายอีกแล้วครับเจอซ้ายอีกแล้วต่อยขึ้นไป
อ่ะช้าไม่ได้แล้วครับถ้าคิวทองช้านี่สิงห์ดำแกฉายก่อนครับอ่าคิวทองเกร็งเกร็งกำปั้นแต่ว่ากว่าจะเดินเข้าไปครับเอารับไปก่อนในตีได้ไหม อ่าตีไม่ได้กรรมการแยกเลยครับผ่านไปเกือบเกือบหนึ่งนาทียกสี่ครับ
อืมนี่ครับเล่นเกมแล้วครับคิวทอง ว่าโอ้โหดูสิงห์ดำว่าดูพอแกได้เปรียบแล้วนี่ครับว่าชกยากเลยครับอืมโอ้ยขวาไปทีหนึ่งดีครับคิวทอง นี่ครับซ้ายคืนมาครับสิงห์ดำนี่ครับขยับเดินเบียดติดเข้าไปคิวทองความพยายามอยู่ที่ไหนนี่ครับโอกาสเปิดตลอดครับ
โอ้โหโดนดักแทงเข้าไปอีกครับ สิงห์ดำวันนี้อาวุธเยอะมากครับไม่ได้มีซ้ายไม่ได้มีแข้งซ้ายอย่างเดียวเอาเอาแม่ตอนนี้ทำท่าตัวแข็งไปเหมือนกันเอากัดฟันบวกอ่าลูกศิษย์ของพี่นุ้ยต้องวัดใจวัดดวงแล้วครับตอนนี้เพราะว่ามาอยู่จังหวะระยะแข้งนี่โดนเน้นๆเลยครับ
ถ้าช้าก็เข้าร่องแล้วครับ คิวทอง นี่เอาหลบได้ครับหลบได้ต่อยลำตัวครับหมัดหนึ่งสองนี่พอโดนต่อยสิงห์ดำแกก็พยายาม รัดพยายามกอดไว้เลยครับ เดินต่อลุยต่อครับคิวทอง ยกที่สี่นาทีกว่าๆครับแข้งขวาของคิวทองจิ้มลำตัวไปครับ
อ๋อฮะอ่ะนี่ครับ มาอ่ะต้องย้ำไปเรื่อยย้ำไปเรื่อยครับตอนนี้อาจจะยังไม่เห็นผลครับมาแต่ว่าถ้าต่อเนื่องไปเรื่อยๆลำตัวนี่แหละครับ มาเพราะดูครับ มาดูนี่ครับเดินไล่เข้าไปครับพอเป็นมวยฝีมือแล้วมาเปิดเกมเดินเร็วแบบนี้บางทีมันอาจจะติดติดขัดขัดสักนิดนึงครับเอาขวางขวางอื้อหือ
วันนี้จังหวะของคิวทองก็ดูว่าขาดขาดเกินเกินนะครับ เหนื่อยๆครับเหนื่อยๆครับ สิงห์ดำกับคึกคักเหลือเกินครับ เขี่ยล่างมีศอกงัดมาครับพยายามจะรวบรวบเพื่อการเก็บอาวุธแล้วก็เผาเวลาไปก่อนครับทางด้านสิงห์ดำ
ถ้าเดินช้านี่จะจะเข้าทางสิงห์ดำเลยนะครับ สับเข้าไปครับคิวทอง สับเข้าไปครับ หมัดซ้ายแล้วก็ศอกมาอ้าวหมัดขวาไม่โดน ช่วงปลายปลายยกที่สี่แรงหน่อยนะแรงหน่อยนะทีบทีบโอ้โห <laughs> เอาสลุดออกมานอกเชือกเลยครับเสียบเข้าไปครับโดนหมัดมาแทงเข้าไปบิดมาเออเอาเสียงเชียร์เริ่มมาครับหมดยกที่
แอนตาซินเยลแอนตาซินชนิดเม็ดไดฟิลีนเบนด้าห้าร้อยยาธาตุน้ำขาวไทยนครและต้องขอบคุณครับท่านในห้างวินัยวีระพุทธชงนะครับให้การสนับสนุนศิลปะแม่ไม้ muaythai ด้วยดีมาโดยตลอดขอขอบพระคุณครับ
อ่ะยกสุดท้ายครับใครจะเป็นผู้ชนะครับต่างศึกต่างสายครับคิวทองนุ้ยสี่มุมเมืองกับสิงห์ดำกาแฟโฟกัสครับ ยกสี่นี่ต้นยกกับปลายยกนี่โอ้ต้องบอกว่าคนละอย่างเลยเอ้ามามีหมัด สิงห์ดำพยายามจะคุมซ้ายเอาเด้งไปครับขวางไว้ขวางไว้เด้งได้ไหมยัดซ้ายกรรมการเล็งแม่มันมันมันใกล้เชือกมันใกล้เชือกครับ
เอาแยกมาก่อนครับ แงะมายังมีเสียงฮือเสียงฮาเสียงเชียร์แล้วครับกำลังใจยังมีเจอแข้งซ้ายโต้คืนด้วยแข้งขวาครับเสียบเข้าไปเลยเสียบเข้าไปเลยเอา เด้งเข้าไปครับคิวทองสิงห์ดำก็พยายามเนี่ยครับลัดไว้เก็บไว้ล็อกไว้ครับ
เออเฮ้อเอานี่ครับมาอีกสองนาทีคิวทอง หมัดกำปั้นแล้วก็แข้งโอ้ยมาสิงห์ดำอย่ารับเยอะอย่ารับเยอะมา เอฟ ซี ชักจะติดใจตุ้มตุ้มต่อมต่อมแล้วครับมา เอฟ ซี ของสิงห์ดำคุณออส
อ่ะล้มเป็นครั้งที่สองยกสุดท้ายนะครับสิงห์ดำโอ้ยมาเม็ดนี้มามาชุดใหญ่แล้วครับเอาชุดนี้ชุดนี้โอ้สิงห์ดำโดนเข่าทำท่าไม่ดีเหมือนกันครับ
โอ้โหจึกเมื่อสักครู่ครับจึกจึกเมื่อสักครู่ครับจึกกันต่อครับอ้าวอ้าวอ้าวอีกแล้ว วุ่นวายหรือเปล่าปั่นป่วนหรือเปล่าครับ อ้าวอ้าวส่วนคิวทองเริ่มได้ใจหมัดไปศอกไป สิงห์ดำตั้งไว้ก่อนคิวทองแหมตีลูกนี้ ยังไม่ค่อยถนัดทันนีไม่ค่อยเต็มคำเท่าไหร่แล้วครับแยกมา
โอ้โหดูครับสถานการณ์นี่แม่ดูไม่ออกแล้วครับมันพลิกไปพลิกมาพลิกไปพลิกมาเอาตอนนี้เปลี่ยนหน้าที่บ้างแม่ ตั้งรับมาหลายยกตอนนี้สิงห์ดำขยับทำท่าจะเดินแต่ว่าก็แม่เหมือนลังเลเดินดีหรือไม่เดินดีครับสิงห์ดำ
โอ้โห เหลือเชื่อครับเหลือจะเชื่อครับ นี่แหละครับต่างศึกต่างสายครับ เอาละครับ แบบนี้อยู่ที่กรรมการสามท่านแล้วครับ โอ้มันจริงๆครับมีปรีชาสาวิกันชัยยุทธขำนเรศแล้วก็ไพฑูรย์กบกลางครับ อ่ะยกสุดท้าย โอ้โหเหลืออีกสามสิบวิครับ ว่าต่างศึกต่างสายไม่เคยสร้างความผิดหวังเพชรยินดีเกียรติเพชรไม่เคยสร้างความผิดหวังครับ
โอ้
แม่เหลือจะเชื่อครับแม่กลับกลายเป็นอีรอบนี้ได้ยังไงครับอ่ะแต่ว่าเดี๋ยวดูครับ เดี๋ยวดูครับหลุดปุ๊บเจอแข้งขวาของคิวทอง อ่าขยับขยับสับเข้าไปครับคิวทอง อ่าแต่ละคู่ครับ วันนี้ เพชรยินดีที่ราชดำเนินครับ อาถรรพ์อาถรรพ์แน่เฮี้ยนไม่เฮี้ยนเดี๋ยวรอชูมือครับ
รับใบสุดท้ายโอ้โหนี่ครับ พลิกอร่อยเลยครับคิวทองนุ้ยสี่มุมเมืองนี่ครับโฉมหน้าผู้ชนะของเราวันนี้ครับ มาความพยายาม